Bánh lăng, bánh flan.
Bánh bánh
Lăng, à, bánh flan.
Flan.
Ờ đó chữ đó đó anh.
À, à, cái bao nhiêu à?
Năm năm ngàn à.
À, à, hai cái. Ăn ăn ở đây.
Ăn ở đây. Ngồi, anh, anh, anh ngồi đi, anh, anh ngồi bàn này.
À, ăn ở đây. Đây đây là bánh gì?
สวัสดีครับ วันนี้พามาชิมคัสตาร์ดราด
Bánh là
กาแฟนะครับ
giống giống á,
À.
บางช่วงจะพูดภาษาเวียดนาม
giống nhau,
Sao?
นะครับ สำเนียง เมืองนี้ฟังยากผมก็
giống nhau.
ปวดหัวเหมือนกันครับเดี๋ยวชมครับ
Bánh lăng, tất cả bánh lăng.
แล้วเดี๋ยวจะอธิบายต่อครับ
Bánh lăng đúng rồi. Anh ngồi nè. Anh là người gì? Anh anh là người gì anh người?
Hả? Người Thái Lan.
À, người Thái vậy mà nói tiếng Việt cũng được quá chứ.
À, một ít.
Một ít một ít mà à, à,
Nói được một ít.
anh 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 học ở đây hay là anh qua đây anh làm việc anh?
À, tôi tự học.
Không có, anh giờ anh qua Việt Nam anh ở đâu?
À, không có, không có.
Anh ở đâu về đây?
Hả?
Ở đâu? Ở thành phố hả?
À, ở ở Bangkok.
Hồ Chí Minh hả? Không có Băng Bangkok nhưng mà anh qua đây anh ở đâu? Anh qua Việt Nam anh ở đâu?
Hả?
Qua qua Việt Nam này anh ở đâu?
À, ở khách sạn à?
À, à đi xuống đây chơi đó ha.
Đi chơi, đi chơi.
Đi qua du lịch vậy đó anh.
À, du lịch. Cái này là cái gì?
Cà phê sữa.
Cà phê sữa.
Ờ,
À,
ăn chung.
à,
Nè anh ngồi ghế nè, anh nè, ngồi đây để ngồi đây ăn mình nói chuyện luôn.
à, à, có đây, đây, đây.
Ờ ờ anh ngồi mà.
เป็นคนอะไรนะครับ ก็บอกว่าคนไทยนะฮะก็เรียนภาษาเวียดนามด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามอะไรเงี้ยไปเรื่อยนะครับ นี้ราคาละห้าพันก็ลงก็หมื่นหนึ่งก็สิบห้าบาทครับอันละประมาณเจ็ดบาทห้าสิบครับ บันฟลานนะแต่ว่าเวลาออกเสียงที่นี่เขาจะออกต่างกันนะครับบันลานบันอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วแต่สำเนียงแถวนี้ก็จะแปลกๆอยู่ที่เกาหลันนะครับอยู่ที่หน้าวัดวันนี้คนมาทำบุญวันตรุษเวียดนามนี่ก็เหมือนตรุษจีนนะครับ ชิมกันครับ จะเป็นเหมือนกับคัสตาร์ดนะครับ แล้วเขาราดกาแฟครับนี่ครับ หอมคัสตาร์ดแต่ว่าราดกาแฟหวานๆมา หวานขมนะฮะนี่ครับ แล้วก็ใส่น้ำแข็งมาครับ เป็นอาหารที่ได้อิทธิพลมาจากฝรั่งเศสแน่นอนครับมาเวียดนามคุณจะหาทานดูนะครับ อาหารอย่างนี้เพราะว่าเมืองไทยไม่มีแน่นอนนะฮะอันนี้เขามีขายกันทุกแห่งทั่วประเทศนะครับ เป็นขายเหมือนกับเป็นวุ้นเป็นอะไรอย่างนั้นนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บบรรยากาศมาฝากจากที่เมืองเกาหลันประเทศเวียดนามครับ